เลือกเอาเด้อผู้ใดสิกินหยัง ได้อะไรกินครับสะใภ้น่านบอกไปแล้วนะพี่สองเล่ พี่ปูบอกไอเล่มื้อนี้สิตำปลาอีกบอ <laughs> พี่เดจะตำปลาหรือว่าจะย่างหนังเค็มวันนี้ <laughs> คุณพาลีว้าวว้าวว้าวมานะคะ พี่สองเล่กับพี่ปูพี่ปูคุณพาลีฉลามชนว้าวว้าวมา พี่ปูบอกพาลีดีจ้า พี่สองเล่กับพาลีสวัสดีครับ พี่ปูบอกบ่กินน้ำดอก <laughs> เป็นหยังบ่กินปลาแดกดิ <laughs> กินปลาทูก็ได้อะ กินปลาทูก็ได้ ไม่ได้กินโดนเลยได้น้องแจ่วปลาแดกตอนเนี้ย ไปเห็นไหมซื้อมาได้บ่ได้เฮ็ดเอาได้นี่ค่ะ ซื้อเอา <laughs> คุณนุ้ยสวัสดีค่ะ คุณนุ้ยขอบคุณนะคะ คุณนุ้ยสะใภ้น่านพี่ปูดนะคะ จากคุณนุ้ยนะคะ พี่ปูกับน้องนุ้ยดีจ้า พี่สองเล่ก็น่ากินมากๆนะคะ ประคำน้อยบวกหนึ่งสะใภ้น่านขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณน้อยเรียกคุณน้อยดีกว่า ภาษาอังกฤษน่าจะอ่านแบบนั้นมาคำน้อยบ้านเฮาเอิ้นเป็นตาฮักเนาะ บักลาอีหยังจังซี่นะแม่บักลาบักลาบักหำจังซี่บักหำน้อยโอ้จะแม่นน่าฮัก เข้าใจตั้งชื่อแท้เนาะผู้ใดเนาะ มาจากบ้านใดเนาะนี่เนาะบอกในเด้อจะได้ไปหาถูกกระสันกับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้ในเด้อจะได้ไปหา บ้านถูกเนาะ เข้าใจตั้งชื่อนะฮักดีได้นี่ผู้ใดเนาะ ต้องเป็นคนบ้านเฮาแน่ๆได้ตั้งชื่อแบบนี้ ถ้าบ่แม่นคนบ้านเฮาเพิ่นสิบ่รู้ความหมายหั้นนะว่า บักหำน้อยมันคือหยังจังซี้ เนาะ ขี้ดื้อว่าซั่นเนาะ อิหยังก็ฮอดไสแล้ว คุณนุ้ยบอกพี่สองเล่นะบักหำน้อยกับพี่ปุ๊พี่สองเล่ก็นุ้ยสวัสดีครับ ขอเอิ้นชื่อว่าหน่อยซื่อๆเด้อเว้าดูหลายเดี๋ยวเพิ่นสิปิดกัน <laughs> เดี๋ยวพี่ AI เพิ่นสิบ่ฮู้ความหมายนำเฮาเนาะขี้ดื้อสองเล่ว่าซั่น จากน้อยจากคุณน้อยนะคะ <laughs> คุณนุ้ยมาคำน้อย <laughs> พี่ปุ๊ครับสวัสดีจ้า ว่าจะบ่อ่านเหรอเด้ดิ ไอ้น้อยไอ้น้อยเพิ่นก็ว่าพี่นุ้ยนะคะ จับจมอีหยังจับจนเด่นแจวว่าซั่นโอ๊ย มันน้ำลายไหลว่าฮอดแจ่ว พี่สังเล่น้อยดีน้อยดีครับเออพี่สังเล่ก็เรียกน้อยเหมือนน้องเห็นไหม <laughs> แล้วก็หัวเราะชนาทิพย์คุณชนาทิพย์ทำไมไม่กินไข่เจียวเหรอครับ อ๋อวันนี้ไม่กินไข่เจียวค่ะ คุณชนาทิพย์ขอบคุณนะคะ วันนี้กินปลาทูค่ะ เปลี่ยนไปเนาะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแต่ละวันเนาะถ้ากินเดิมๆเดี๋ยว กินเดิมๆเดี๋ยวเรากินไข่เจียวบ่อยๆเดี๋ยวคอเลสเตอรอล <laughs> วันนี้เรามาล้างคอเลสเตอรอลกันนะคะ ด้วยพริกนะคะ อันนี้ล้างคอเลสเตอรอลกันหน่อยนะคะ ไอ้น้อยบอกว่า เจ้าคือกล้ากินปลาทูสาว สิหักเงินเจ้าเด้ว่าซั่น เอ้า ลาวสิหักเงินเจ้าเด้ว่าซั่น เป็นหยัง คือสิหักเงินบัดเนาะบัดนี้ ไอ้หำน้อย หยัง พี่ปูบอกน้องน่าน เอาบ่ปลาร้า เอื้อยสิส่งไปให้ เอาพี่ปู <laughs> เอา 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 กิน กิน แต่ว่าโดนๆน้องจะกินเทื่อนึง เพราะว่ากินดูบ่ได้ เพราะว่าอิหยังก็ มันอิหยังก็เนาะ พิษกระเพาะเนาะ แต่อันนี้น้องไปเห็นมา น้องอดบ่ได้แหม น้องก็เลยกินมื้อนี้ค่ะ โดนๆจะกินเทื่อนึง แต่แซ่บ มันอดบ่ได้ของบ้านเฮาเนาะ กินมาตั้งแต่น้อยแหม จ้ำจนนอนวินพู้นแหล้ว ตอนอยู่บ้านนะ <laughs> จ้ำจนนอนวินบ่ได้อยู่บ้านสมัยก่อนนะ โอ้ย ผู้ใดรับบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าเรื่องจริงเด้อเนี่ย จ้ำจนนอนวินว่าซั่น <laughs> ไอ้หำน้อยว่า บ่บอก โอ้ บ่บอกว่าเป็นไผเนาะ แต่ว่าข้อยเดา เดาเด้อ คำเว้าแบบนี้เดาอยู่คนหนึ่งนะ แต่ว่าบ่คิดว่าลาวสิตั้งชื่อช่องแบบนี้หั้นนะ บ่บอกก็บ่เป็นหยังเนาะ พี่ปุ๊ขี้ดื้อว่าซั่น น่าน คำนี้ล่ะ ต้องแม่นแท้ๆ ต้องแม่นคนที่อยู่ในใจนี่ล่ะ คนที่อยู่ในใจนี่ล่ะ เปลี่ยนชื่อหยังนี่ คำเว้าฮู้หมดว่าเป็นไผ พี่ปูบอกฮู้อยู่ดอกหำน้อยว่าซั่น <laughs> คุณชนาธิปบอกแล้วทำไมไม่กินไข่เจียวเหรอครับ วันนี้เราจะลดคอเลสเตอรอลค่ะ คุณชนาธิป วันนี้เราจะลดคอเลสเตอรอลนะคะ เราจะกินกับข้าวแบบบ้านเฮา บ้านเฮา หมกปลาดุกใส่ต้นหอม